หลังจากที่เราใช้เวลากับเมืองเสียนโจวหลัวฝูมาอย่างยาวนาน อีกไม่กี่เดือนพวกเราจะได้บุกเบิกดาวดวงใหม่อย่าง penacony กันแล้ว และตัวเกมจะอัปเดต patch 2.0 ในวันที่ 31 มกราคมนะครับ ระหว่างนี้ก็อย่าไปนอกใจเจ Black Swan กันล่ะ ซึ่งใน patch 2.0 นอกจากจะมีการอัปเดตดาว penacony ยังมีการปรับปรุงระบบเกมให้ดีขึ้น และเพิ่มไอเทมอีกมากมาย ยังไงเดี๋ยววันนี้หน่องเบสจะมาติวเข้มก่อนที่ทุกคนจะไปดาว penacony ว่าเราควรจะบริหารทรัพยากร หรือสามารถเตรียมตัวอะไรไว้ก่อนได้บ้าง และก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้หน่องเบสขอขอบคุณ 10,000 ผู้ติดตามด้วยนะครับ นอกจากจะเป็นของขวัญวันปีใหม่ที่ดีที่สุดแล้ว ยังเป็นก้าวสำคัญของ channel หน่องเบสอีกด้วยหน่องเบสก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนอีกครั้งด้วยนะ penacony เคยเป็นดาวที่เหล่าองค์กรสันติภาพแห่งดวงดาว ใช้เป็นเรือนจำคุมขังเหล่านักโทษที่ถูกเนรเทศ ซึ่งภายหลังจะเกิดกลุ่ม The Family ที่อยู่ภายใต้การคุ้มครองของไซหรือเทพดาราแห่งผาดประสาน ในดาว penacony จะได้รับแรงบันดาลใจจากประเทศอเมริกา และฝรั่งเศสในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 และยังได้ขึ้นชื่อว่าเป็นดวงดาวแห่งการเฉลิมฉลอง เพราะจะมีทั้งการแสดงละคร การขับร้อง รวมถึงสถานที่สำคัญอย่างดรีมแลนด์หรือสวนสนุกที่ราวกับหลุดเข้าไปในโลกของความฝัน แต่ถ้ามันดูสวยหรูไปซะทุกอย่าง เราก็คงไม่ปรากฏตัวในที่แห่งนี้ ยังไงกลุ่ม Astron Express ก็จะต้องไปพัวพันกับปัญหาของพลังงานสเตลล่ารอน ซึ่งเนื้อเรื่องจะเข้มข้นแค่ไหนยังไงก็ต้องรอติดตามใน patch 2.0 นะครับ และนอกจากเนื้อเรื่องใหม่เราจะได้พบกับตัวละครใหม่อย่างกาลอยเกอร์ ผู้ตรวจตาจากตระกูลบัตฮาว ไฟไฟ ไกด์ประจำจุดชมวิวจากตระกูลไอริส สปาร์เคิลจากกลุ่มแมคคินฟู อเวนทูรี่จากองค์กรสันติภาพแห่งดวงดาว ตัวนี้แฟนเรานะ มีชา พนักงานต้อนรับของโรงแรมเลฟลี่ อาเครอนจาก Galaxy Ranger Black Swan จาก Garden of Recollection แซมจาก Stellaron Hunter และสุดท้ายคู่พี่น้องของดวงดาว penacony พี่ชายซันเดย์และน้องสาวโรบิน ซึ่งตัวละครพวกนี้จะมีบทบาทสำคัญในเนื้อเรื่องหลักนะครับ ต่อไปเรามาดูกันดีกว่าว่าใน patch 2.0 จะมีการปรับปรุงระบบอะไรใหม่บ้าง แต่ผมขอเริ่มจากของที่เพิ่มใน patch 1.6 ก่อน ในโหมด Simulated Universe จะมีการเพิ่มผาดปัญญาเข้ามา ซึ่งเราจะต้องเล่นเนื้อเรื่องโหมดใหม่ก่อนถึงจะปลดผาดปัญญาได้ ถ้าใครนึกไม่ออกมันก็จะเหมือนกับ Simulated Universe โลกแมลงนั่นแหละ ต่อไปจะเป็นโหมดใหม่ Perfection จะถูกเพิ่มเข้ามาอยู่ร่วมกับ Memory of Chaos ซึ่งทั้งสองโหมดจะสลับกันไปมา นอกจากนี้ยังเพิ่มจำนวนห้องไปถึง 12 ห้อง และจากเต็มที่ 30 ดาวจะเป็น 36 ดาวแทน แต่ทั้ง 2 โหมดจะใช้ดาวร่วมกันนะ และถ้าเราสามารถผ่านดาวครบได้ทั้งหมด จากเดิมเราจะได้เพชรสูงสุดต่อ patch อยู่ที่ 1,800 จะเปลี่ยนเป็น 2,160 เพชรแทนนะครับ และสำหรับใครที่สามารถผ่านถึงชั้น 7 ได้แล้ว ทางตัวเกมยังมีระบบ auto clear ที่กดแล้วสามารถผ่านชั้น 1 ถึงชั้น 7 ได้เลย ก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัดเวลามากขึ้นนะครับ และต่อจากนี้เราไม่จำเป็นต้องเดินไปถึงที่ฟาร์มบอสหรือฟาร์มของแล้วนะ เพราะตัวเกมจะทำการเปิดวาร์ปให้เราเลยทันทีเมื่อมีการอัปเดต dungeon ใหม่ แต่ที่เซอร์ไพรส์ที่สุดคงเป็นการแจก Dr.ratio ซึ่งเราจะได้รับจากช่องจดหมายภายในวันที่ 10 มกราคม 2567 หรือวันที่ Dr.ratio เข้าตู้นะครับ แล้วก็จะมีระยะเวลาแจกถึง patch 2.1 เท่านั้น ของฟรีห้ามพลาดนะ ต่อไปจะเป็นสิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน patch 2.0 แล้วนะครับ เริ่มจาก 3 ตัวละครใหม่ Black Swan เป็นตัวละคร 5 ดาวธาตุลมผ่านลบล้าง มีความสามารถโดดเด่นในการแปะ debuff ใส่ศัตรูและทำ damage ต่อเนื่อง ซึ่ง debuff ที่ Black Swan ทำได้จะเน้นไปที่การลด def และลดค่าความต้านทานของศัตรูทั้งหมดลง นอกจากนี้การแปะ debuff ของ Black Swan จะยังสามารถทำ damage ต่อเนื่องเพิ่มเติมได้อีกด้วย และเป็น damage ต่อเนื่องที่ไม่ใช่ลมเฉือนนะครับ แต่เป็น damage พิเศษจาก Black Swan เอง หลักๆ ตัวของ Black Swan นั้นมีหน้าที่คล้ายกับเพล่า แต่จะมีการทำ damage เสริมต่อเนื่องเข้าไป ซึ่งไปได้ดีกับทีม DoT มากๆ ถ้าใครที่เล่นทีมคุณแม่คาฟก้าอยู่แล้ว ผมมั่นใจว่าเจ๊หงดำจะเป็นตัวละคร combo ที่ดีที่สุดของคุณแม่เลย ส่วนใครที่ไม่มีคาฟก้าและยังอยากเปิด Black Swan ผมก็ยังแนะนำให้เปิดอยู่ดีนะ เพราะว่าในปัจจุบันตัวละครที่ลด def ศัตรูแบบหมู่เนี่ยมีแค่เปล่าตัวเดียว ถ้าจะเปิด Black Swan มาอัปเกรดทีมอื่นๆ ก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่เลยนะครับ Sparkle หรือฮานาบิสุดแล้วแต่จะเรียก ตัวละคร 5 ดาวธาตุควอนตัมผ่านประสาน มีความสามารถโดดเด่นในการเร่ง action และเพิ่มแต้ม skill ให้กับทีม skill ของ Sparkle จะทำการเร่ง turn ตัวละครในทีม 1 คน และ buff Attack scale ตาม HP ของ Sparkle ให้คิดซะว่ารูปแบบการใช้เนี่ยจะเหมือนโบเนียที่ไม่มีล้าง CC นั่นแหละครับ ส่วนท่าไม้ตาย Sparkle จะสร้างแต้ม skill ให้กับทั้งทีม 4 แต้ม แต้ม skill ที่เกินมาจะเปลี่ยนเป็นแต้ม skill พิเศษและเก็บได้มากสุด 2 แต้ม สมมุติว่าเรากดท่าไม้ตายในระหว่างที่แต้ม skill ต่อสู้เราครบ 5 เนี่ย มันก็จะทะลุไปถึง 7 แต้มเลยนะครับ ซึ่งถ้าเรากด skill ต่อสู้โดยใช้แต้ม skill พิเศษของ Sparkle จะส่งผลให้ skill นั้นทำ damage ใส่ศัตรูแรงขึ้น รวมๆแล้ว Sparkle จะไปได้ดีกับตัวละครที่ใช้ค่าแต้ม skill เยอะๆ อย่างตั้งเหิงมังกรหรือทีมที่เน้นกด skill และแม้ว่าจุดเด่นของเธอจะคล้ายกับโบเนีย แต่ที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลย คือโบเนียมีการล้าง CC และ buff damage critical ให้กับทั้งทีม ส่วน Sparkle จะเน้นไปที่การเพิ่มแต้ม skill ต่อสู้ และข้อดีอีกอย่างคือน้องสเกลตาม HP แปลว่า Sparkle จะเป็น path ประสานที่ทนไม้ทนมือได้ดีระดับหนึ่งเลยแหละ ตัวสุดท้ายคือมีชาตัวละครสี่ดาวธาตุน้ำแข็งผ่าทำลายล้าง แต่ในคลิปนี้ผมขอยังไม่พูดถึง skill น้องนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ใช่คลิป mini preview หรือใครที่อยากรู้ว่าน้องมีความสามารถยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้นะ ถ้าคนสนใจเยอะเดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้ทั้ง 3 ตัวเลย แล้วก็พวกแอนิเมชัน skill เนี่ย เราจะได้เห็นกันชัดๆประมาณปลายเดือนนี้ เพราะต้องรอเขาเปิด beta test patch 2.0 ก่อนนะครับ ต่อไปจะเป็นระบบใหม่ใน patch 2.0 เริ่มจากการปรับระบบ relic จะมีการเพิ่มฟังก์ชันเร่งความเร็วในการอัพ relic ให้ง่ายและรวดเร็วขึ้น เพิ่มตัวเลือกในการย่อย relic 5 ดาว จากแต่เดิมที่เราย่อยเป็น relic remnant หรือวัสดุที่ไว้สร้าง relic 5 ดาวชิ้นใหม่เนี่ย ทีนี้เราสามารถเลือกได้ว่าจะย่อยเป็นวัสดุอัปเกรด relic หรือจะเป็นวัสดุที่ไว้สร้าง relic 5 ดาวชิ้นใหม่เหมือนเดิม นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มฟังก์ชันระบุ relic ที่ต้องการทิ้งได้แล้ว ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเช็คทีละอัน และยังปรับปรุงระบบคัดกรอง relic ให้ดีขึ้นอีกด้วย สุดท้ายคือการเพิ่มระบบแนะนำเซต relic ของแต่ละตัวละคร ซึ่งจะช่วยให้ผู้เล่นปั้นตัวละครได้ถูกต้องมากขึ้น และยังสามารถเช็คได้ว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ใช้ relic เซตแบบไหนกัน ต่อไปคือ dungeon และบอสที่เพิ่มเข้ามาในดาว penacony ตัวละครหลังจาก patch 2.0 เป็นต้นไป จะมีการเปลี่ยนวัสดุอัปเกรด test และเปิด dungeon วัสดุอัปเกรด test ใหม่อีก 6 ด่าน ที่ตรงกับแต่ละ path เพราะฉะนั้นคนที่จะเปิด Black Swan หรือ Sparkle อย่าเพิ่งฟาร์มของอัพ test นะครับ ยังไงก็รอข้อมูลจาก beta test กันก่อนดีกว่า และการฟาร์มพวกสมุดอัพเวลตัวละครหรือของอัพ Light Cone ตั้งแต่ patch 2.0 เป็นต้นไป จะมีการ drop วัสดุและไอเทมจาก monster แล้ว ซึ่งจะเป็นระบบที่ช่วยให้เราประหยัดเวลาในการอัปเกรดตัวละครไปเยอะเลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มระบบใหม่อย่างแผนผังโชคชะตา ที่จะช่วยเรียบเรียงเนื้อหา ช่วงเวลาและตำแหน่งของ quest ได้ ระบบนี้จะช่วยให้เราไม่สับสนกับไทม์ไลน์ของ quest นั่นแหละครับ เขาจะกรองมาให้เลยว่าเราควรเล่นเนื้อเรื่องส่วนไหนก่อน และสุดท้ายคือการอัปเดตร้านค้า Light Cone ใหม่ใน Forgotten Hall ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลบอกนะครับว่า Light Cone ชิ้นใหม่เนี่ยจะมีความสามารถอย่างไรบ้าง แต่เป็นไปได้ผมอยากให้ทุกคนเก็บ Lucent Afterglow หรือของที่ไว้แลก Light Cone ไว้ก่อน เพราะไม่แน่ว่า Light Cone เซตใหม่อ่ะอาจจะมีความสามารถที่เข้ากับตัวละครใน ID เราก็ได้นะครับ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดในคลิปนี้เรียกได้ว่าเป็นแค่เศษข้อมูลของ Patch 2.0 ยังไงก็ต้องรอ Official ประกาศกันอีกทีนะสำหรับคลิปในวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอกันไปก่อน ส่วนNongBestก็ต้องขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่ทำให้การเดินทางของ channel เล็กๆมาถึง 10,000 ผู้ติดตามแล้ว วันนี้ผมมีความสุขมากเลยครับ บ๊ายบาย เจอกันในดาว penacony นะจ๊ะ